สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ พบกับผมบอลและ คอฟลิซึม วันนี้นะครับผม อยากจะทำเมนูอะไรสักเมนูหนึ่งคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ เราก็รู้สึกว่าอยากจะทำเมนูนมนะ เมนูนมขึ้นมา แต่อยากเป็นนมแบบสไตล์ของเราเอง คืออยากประยุกต์ขึ้นมาเองนะ เออเราก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะทำด้วยสไตล์เราเองนะเป็นเมนูเอสเปรสโซ่ใส่นมปกติเลยครับ แต่เราอยากจะทำตามสไตล์ของเราเอง แค่นั้นเองนะครับ ก็มีสิ่งเราจะมีเพิ่มเติมในอุปกรณ์วันนี้นะ ก็จะมีตัวนี้ครับ เครื่องตีฟองนมนี่ครับ อ่า อันนี้ง่ายๆเนาะ ถ้าเกิดใครไปหาซื้อตัวนี้นะ ก็ประมาณร้อยกว่าบาท อันนี้ผมซื้อใน Lazada มา ก็ไปหาซื้อได้นะ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวตีฟองนมนะครับ แล้วก็เตรียมในส่วนวัสดุ อุปกรณ์ก็จะมีตัวนมนะ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตัวมีนี่ครับ ตัววิปครีมนะครับ ตัวนี้จะมาช่วยทำให้ นมของเรามีความฟูฟ่องมากขึ้นแน่ เรามาดูกันครับ นี้นะครับเราจะใช้ กาแฟอยู่ที่สิบแปดกรัมนะ เป็นกาแฟคั่วเข้มอีกแล้วนะครับ ก็เพราะว่า เราต้องการให้รสสัมผัสนะครับ ไม่แพ้นมนั่นเอง เพราะเราจะใช้นมค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เราเลยเลือกกาแฟคั่วเข้มเป็นหลักนะครับ อ่า ตู้บดของผมนะ ก็ใช้เป็นเครื่อง ซี ทู นะครับ มาตรฐานธรรมดาทั่วไปนะแล้วบอกทำไม นะ ไม่ได้ใช้เครื่องแพงอะไรนะ ใครก็หาสามารถหาซื้อได้ ซี ทู ก็อยู่ประมาณตกว่าพันกว่าบาทเนาะ ก็สามารถทำเมนูได้ค่อนข้างเยอะเนาะ หลายคนถามทำไมผมไม่ใช้เครื่องที่มันดีกว่านี้หรือแพงกว่านี้นะ ผมบอกตรงนี้เลยว่างบผมมีแค่นี้นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งในอนาคตก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ แต่สำหรับ สำหรับมือใหม่เนาะ หรือว่างบประมาณของเราไม่จำเป็นต้องซื้อแพงเลยก็ได้เนาะ แค่ ซี ทู ตัวนี้ก็สามารถ ทำกาแฟอร่อยๆได้กินได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ ตอนนี้เราก็ได้ เอสเปรสโซ่ช็อตออกมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ กระบวนการต่อไป เมื่อเราได้เอสเปรสโซ่ช็อตแล้ว เราจะทำเรื่องกระบวนการนมบ้างนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ตัวนี้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะเทนมเข้าไปนะครับ นมเทเข้าไปครับ ไปเลย ก็ ใส่ตัววิปปิ้งครีมนะ ถ้าปกติ เอ่อเขาจะใส่ตัวนมข้นกันนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินนมข้นเนาะ ก็เลย จะลองใช้ตัววิปปิ้งครีมดูนะครับ ผมว่าน่าจะ work นะ ใส่เข้าไป นี่ผมไม่ได้ชั่งตวงนะ ผมก็จะ ใส่กะเอาเลยนะครับ ตามใจชอบ ตามสไตล์ ตามความรู้สึกและความอยากกินนะครับ แล้วเราก็เข้ามานะ เราจะไปตีฟองกันนะครับ ช้าก่อนนิดนึง ครับ อ๋อ <laughs> ตีกันต่อไป จะต้องนอนกันทั้งบ้าน โอเค พอแล้ว แค่นี้ก็พอละ ฟองก็ฟอด ได้ฟองหรือเปล่าไม่รู้ มาดูกันนะจ๊ะ ครับ เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ตีให้เป็นฟองพอประมาณเนาะ อืม ก็ขึ้นเป็นฟองอยู่นะ มาตีแป๊บๆ ลองดู ครับ อืม หอม ครับ แล้วก็เติมนะครับ เอสเปรสโซ่ช็อตลงไปก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำ ตามเข้าไป น้ำเปล่านะครับ ร้อยคนนะครับ ให้เข้ากัน โอเค สีดูน่ากินมาก ดมก่อน อืม หอมมากครับ แต่ก็จะถือกับพื้นที่นะ สำหรับเทนมลงไปนะครับ โอ้ เทลงไป ว้าว โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับนี่ สำหรับ กาแฟ นมนะครับของเรานะครับก็จะดูน่ากิน หนึ่งเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ ล้นเลย โอเค นี่ให้ ใครดีเอาพี่อากิโกะมาชิม กาแฟ ของเราหน่อยนะครับเออผมบอกมันจะดูเป็นการเฟกเกินไปมาลองชิมดูครับ มาครับเข้ามาชิมหน่อยครับเร็ว ชิมชิมชิม ชิมชิมแน่เป็นคนชิมให้นะ แต่เป็นการเฟกเกินไปนะอร่อยป่ะไม่รู้ลองชิมดูนะครับ ชิมดู ดมกลิ่นเป็นไงบ้าง
กลิ่นกาแฟเข้ม
กาแฟเข้ม ไงบ้างครับ
กาแฟนม
กาแฟนมก็กาแฟนมเราทำกาแฟนมอ่าคือใช้ได้ให้ให้ผ่านไหมฮะเมนูนี้
ให้ ห้าเต็มสิบ
ห้าเต็มสิบโอ้โห ลองชิมดูก่อนนะ
อืม
อืม ก็ตัวกาแฟค่อนข้างเข้มนะครับทำให้ใส่นมไปแล้วยังมีกลิ่นกาแฟอยู่เนาะสำหรับนี้แต่ว่าถ้าเราใส่นมเยอะอย่างนี้นะผมก็ยังแนะนำอยากให้ใช้กาแฟคั่วเข้มเนาะที่ดูถ้าเกิดเราใช้กาแฟที่มันอ่อนเกินไปเนี่ยบางครั้งเราใส่นมมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ รสชาติของกาแฟมันหายไปนะครับแต่ว่านี้กาแฟเขาค่อนข้างดีนะผมว่าชิมอีกทีนึง
ใส่คาราเมลได้ไหม
ใส่คาเบลได้ไหมตามใจชอบนะครับอืมอยากเราจะใส่ไซรัปเพิ่มไปก็แล้วแต่ประยุกต์เนาะอันนี้ไม่มีอะไรอยากทำเล่นๆนะเมนูนมใคร ไม่รู้จะทำอะไรก็เนี่ยแหละครับกาแฟดีๆกับนมดีๆก็พอแล้วเนาะไม่ต้องใส่อะไรมากมายก็อร่อยได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าว่าจะไปทำอะไรกันนะครับแล้วเจอกันครับ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ